เทียนชัย และภรรยา ท่านพลตำรวจตรีอรรถสิทธิ์ กิจจาหาร นาเมืองพัทยานะครับ ซึ่งตรงกับวันที่ 29 พฤศจิกายน ที่เดินทางมาจาก ขอใช้คำว่าทั่วทุกสารทิศนะครับ
เพราะว่าในพื้นที่ของชลบุรี โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เมืองพัทยานะครับ ที่ผมรู้สึกดีใจที่ได้มี
เป็นหลังกันนะคะ
ครับ
เริ่มจาก หนึ่ง เอา
Audio Jungle.